วันนี้เดี๋ยวเซลเก่งพาดูรถนะครับ คันนี้ใหม่เอี่ยมเลย Isuzu นะครับ สี่ ประตู cab four นะครับ คันนี้ สี่ ประตูนะครับ แต่งทรงเรียบร้อยนะครับ ดูแม็กนะครับ อย่างดีเลยนะครับ แต่งซิ่งพร้อมเลยคันนี้ ตั้งแต่แม็กนะครับ ไล่กันไปจนถึงท่อนะครับ ท่อสีของ เอ็ม เอส Performance นะครับทำมาเรียบร้อยนะครับ พร้อมซิ่งเลยมาต่อกันที่ด้านในนะครับสำหรับคันนี้นะครับที่บอกว่าใหม่เอี่ยมเหมือนได้รถใหม่เลยนะครับ เริ่มที่ส่วนของหน้าจอก่อนนะครับ เป็นจอสัมผัสนะครับคันนี้ แล้วพวงมาลัยคันนี้เป็นแบบ multifunction นะครับ ควบคุมรับสายวางสายนะครับ รวมถึงสามารถสั่งค้นหาแผนที่ได้ถ้าเราเชื่อมต่อกับตัวโทรศัพท์ไว้นะครับ เพิ่มลดเสียงได้เลยจากตัวพวงมาลัย แล้วก็เกียร์เป็นแบบเกียร์ออโต้นะครับสำหรับคันนี้นะครับเกียร์ออโต้ และที่เจ๋งกว่านั้นนอกเหนือจากจอสัมผัสเกียร์ออโต้พวงมาลัย multifunction อยากให้ดูตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวตากล้องพามาดูใกล้ๆเลยครับ ไมล์ไม่ถึงหมื่นครับคันนี้ ใครได้ไปเนี่ยคือเหมือนรถใหม่เลยนะครับ ไมล์แค่ เก้าพัน กว่านะครับ ไมล์แค่ เก้าพันหนึ่ง ไม่ถึงหมื่น ด้านหลังของรถคันนี้นอกจากความที่เป็นรถปิกอัพสี่ประตูนะครับ ก็คือกว้างขวางนั่งสบายนะครับ มีที่พักแขนให้ด้วยตรงกลางนะครับ สำหรับใครนะครับที่กำลังหารถกลับบ้านสงกรานต์นะครับด่วนเลยนะครับสำหรับคันนี้ได้ความกว้างขวางนั่งสบายเหมือนรถเก๋งเลยนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกครบนะครับ ในขณะที่ยังมีกระบะท้ายแข็งแรงนะครับ บรรทุกของได้เผื่อใครอยากได้รถกลับบ้านสงกรานต์นะครับ เอาไปบรรทุกน้ำเล่นสงกรานต์นะครับ ขับโชว์สาวสบายๆเลยสำหรับคันนี้นะครับ สนใจเข้ามาเช็คเครดิตจัดไฟแนนซ์นะครับ สอบถามราคาได้เลย